การบันทึกรายการร่วมค้ากรณีการร่วมค้าสิ้นสุด มันก็จะเหมือนกับกรณีการร่วมค้าไม่สิ้นสุดบันทึกเหมือนกันทุกอย่าง อันนี้กรณีมีสมุดของกิจการร่วมค้าขึ้นใช้ นะ มันก็จะต่างกันตอนปิดบัญชี ซึ่งกรณีที่การร่วมค้าไม่สิ้นสุดในวันที่ปิดบัญชีมันจะมีสินค้าเหลือ แต่ถ้าการร่วมค้าสิ้นสุดมันก็จะไม่มีสินค้าคงเหลือแค่นั้นเองครูจะทบทวน การบันทึกบัญชีกรณีที่มีสมุดครูก็จะบอกว่ารายการทุกรายการจะบันทึกรายการในสมุดของกิจการร่วมค้าบันทึกรายการเหมือนปกติธรรมดา ก็คือผู้จัดการน่าจะเป็นคนบันทึกรายการส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นที่ผู้จัดการ ถ้ารายการที่เกิดขึ้นที่ผู้จัดการก็คือกเนี่ยเราก็จะบันทึกเหมือนกับรายการค้าธรรมดา แต่ถ้ารายการที่ไม่ได้เกิดขึ้นที่ผู้จัดการนะ เราก็จะบันทึก ไปเพิ่มลดทุนของคนนั้นน่ะเพราะคนนั้นน่ะไม่ได้เอาเงินของกิจการจ่ายเอาเงินตัวเองจ่ายก็จะไปเพิ่มทุนให้เขา นะถ้าเขาขายแล้วเขาเอาเงินไว้ที่ตัวเองก็ไปลดทุนแค่นั้นแต่ถ้ากเป็นคนซื้อคนขายคนจ่ายค่าใช้จ่ายก็บันทึกเหมือนรายการปกติธรรมดา ซึ่ง เมื่อเราบันทึกทุนให้ใคร คนนั้นก็จะไปบันทึกไว้ในบัญชีเงินลงทุนทางด้านที่ตรงกันข้าม อันนี้เราก็มาดูกรณีที่การร่วมค้าสิ้นสุด เขาบอกว่าทุกบัญชีก็จะปิดหมดไปไม่มีสินค้าเหลือแล้วก็แบ่งกำไรแล้วก็ชำระหนี้ระหว่างกัน เราก็มาดูตัวอย่างเนี้ย ผู้ร่วมค้าจะมี3คนกขคทำการร่วมค้าให้กเป็นผู้จัดการเพราะฉะนั้นรายการที่เกิดขึ้นที่กเธอก็จะบันทึกเหมือนรายการปกติธรรมดา ที่เธอเรียนมา คิดดอกเบี้ยให้กับผู้ร่วมค้าที่นำเงินมาลงทุนครั้งแรก 12% ต่อปีคิดค่านายหน้าให้ก 5% ของยอดขายกำไรแบ่ง 4 3 3 อันนี้เป็นรายการที่เกิดเธอก็ไปดู ในหนังสือของเธอก็มี นะ เธอก็มาดูรายการค้าเอานี้เลยนะ เนี่ย เพราะฉะนั้นการบันทึกบัญชีก็จะมีสมุดของกิจการร่วมค้ามีสมุดของกสมุดของคสมุดของค รายการแรกเขาบอกว่ากขคนำเงินมาลงทุนในกิจการร่วมค้าคนละ 20,000 เพราะฉะนั้นกิจการก็จะได้เงินมาบันทึกในสมุดของกิจการร่วมค้าเดบิตเงินสด 60,000 เครดิตทุนก 20,000 ทุนค 20,000 ทุนค 20,000 เมื่อเครดิตทุนกกก็ไปเดเงินลงทุนเครดิตเงินสด 20,000 เครดิตทุนขขก็ไปเดเงินลงทุนเครดิตเงินสด 20,000 ทุนค คก็ไปเดเงินลงทุนเครดิตเงินสดบัญชีทุนกับเงินลงทุนมันจะอยู่คนละด้านนะแต่บันทึกด้วยยอดเดียวกัน ต่อไปกซื้อสินค้าเป็นเงินสด 30,000 จ่ายค่าขนเข้า 3,000 เธอก็บันทึกเป็นรายการปกติธรรมดาเพราะกเป็นผู้จัดการก็เหมือนกับรายการเกิดขึ้นที่กิจการ เดบิตซื้อสินค้า 30,000 ค่าขนเข้า 3,000 เครดิตเงินสดก็เป็น 33,000 เพราะกิจการมีเงินเห็นไหม 60,000 ก็เอาเงินกิจการจ่ายไปไม่เกี่ยวกับเงินก ต่อไปกจ่ายค่าโฆษณา 1,500 ก็บันทึกธรรมดาเดบิตค่าโฆษณาเครดิตเงินสดกขายสินค้าเป็นเงินเชื่อก็บันทึกขายธรรมดาเดบิตลูกหนี้เครดิตขาย 30,000 จ่ายค่าใช้จ่ายในการขายก็เดบิตค่าใช้จ่ายในการขายเครดิตเงินสด 2,500 กซื้อสินค้าเป็นเงินเชื่อ 20,000 ก็บันทึกซื้อเชื่อธรรมดาเดบิตซื้อเครดิตเจ้าหนี้ 20,000 ต่อไปก จ่ายค่าขนสินค้าเข้าร้าน ก็บันทึกค่าขนเข้าธรรมดาเดบิตค่าขนเข้าเครดิตเงินสด ต่อไปกรับชำระหนี้ 25,000 ลดให้ 10% ตัดเป็นหนี้ศูนย์ 2,000 เธอก็เดบิตเงินสดเขียนไว้ก่อนส่วนลดจ่ายหนี้ศูนย์แล้วก็ลูกหนี้เอามาคิดเงินรับชำระหนี้ 25,000 10% ของ 25,000 ก็เป็น 2,500 เอา 25,000 ลบ 2,500 ก็จะได้เงินมา 22,500 เดบิตเงินสด ส่วนลดจ่ายและเขาบอกว่าหนี้ศูนย์เท่าไหร่ 3,000 เพราะฉะนั้นลูกหนี้เก็บได้ 25,000 หนี้ศูนย์ 3,000 ก็เป็นลูกหนี้เคออก 28,000 ปกติธรรมดาไหมธรรมดา ต่อไป จ่ายชำระหนี้ ครึ่งหนึ่งได้ส่วนลด 10% ก็บันทึกจ่ายชำระหนี้ธรรมดาก็ไปดูเจ้าหนี้เรามีเท่าไหร่ 20,000 ครึ่งหนึ่งก็เป็นเท่าไหร่ 10,000 ใช่ไหม 10% ของ 10,000 เป็นส่วนลดรับ 1,000 ก็จ่ายเงินสดแค่ 9,000 ลบกันเป็นเงิน 9,000 ต่อไปข้อตกลงรับโอนลูกหนี้ที่เหลือในราคาบัญชีเอาเธอก็ไปดูลูกหนี้เหลือเท่าไหร่ลูกหนี้ 30,000 เดบิต เอาออกไปแล้ว 28,000 ก็จะเหลือ 2,000 แต่ก็ต้องล้างลูกหนี้ออก 2,000 แล้วใครรับโอนคอเพราะฉะนั้นทุนคอก็ลดเดบิตทุนคอเมื่อเดบิตทุนคอคอก็ต้องไปเครดิตเงินลงทุนในกิจการร่วมค้าด้วยยอดเดียวกันคือ 2,000 แล้วคอได้อะไรมาลูกหนี้ ต่อไปกจ่ายชำระหนี้ 8,000 และรับโอนเจ้าหนี้ที่เหลือกรับโอนเจ้าหนี้ด้วยใช่ไหมแต่นี้เจ้าหนี้เธอจำได้ปะว่ามันเหลือ 11,000 เจ้าหนี้มันมี 20,000 ตะกี้ครูเห็นแวบๆนี่ 20,000 แล้วก็จ่ายไป 10,000 ไหนนี่อยู่ไหนนี่จ่ายไป 10,000 เจ้าหนี้ก็จะเหลือ 10,000 แต่นี้เขาบอกว่าจ่ายชำระหนี้เท่าไหร่ นี่จ่ายชำระหนี้ 8,000 มันเหลือ 10,000 จ่าย 8,000 จ่ายก็บันทึกจ่ายธรรมดาเนี่ย เดบิตเจ้าหนี้เครดิตเงินสด ก็จะเหลือเจ้าหนี้ 2,000 กรับโอนและรับโอนเจ้าหนี้คือกรับโอนเพราะฉะนั้นก็เดเจ้าหนี้ของกิจการทิ้งไป 2,000 แล้วก็เครดิตทุนก 2,000 เมื่อเครดิตทุนกก็ต้องไปเดบิตตรงกันข้ามเงินลงทุนในกิจการร่วมค้าและได้อะไรมาเจ้าหนี้ต่อไปวันที่ 25 คจ่ายค่าใช้จ่ายเบ็ดเตล็ดกิจการก็จะมีค่าใช้จ่ายเกิดค่าใช้จ่ายเบ็ดเตล็ด แต่กิจการไม่ได้จ่ายเงินใครจ่ายแทนคอก็จะไปเครดิตทุนคอ เมื่อเครดิตทุนคอ คอก็ต้องไปเดบิตเงินลงทุนมันอยู่คนละฝั่ง นะเงินลงทุนในกิจการร่วมค้าและคออะไรจ่ายเงินสดก็เคเงินสดไป ต่อไปกขายสินค้าเป็นเงินสดก็บันทึกกิจการขายธรรมดาเดบิตเงินสดเครดิตขาย เสร็จแล้วก็จ่ายค่าขนก็เดบิตค่าขนออกเครดิตเงินสดธรรมดา เสร็จแล้วขอรับโอนสินค้าที่เหลือใช่ไหมเพราะฉะนั้นเธอก็บันทึกตรงกันข้ามกับวันที่เอาสินค้ามาลงทุน ก็เดบิตทุนขอลดลงเอาสินค้าไปแล้วก็เครดิตซื้อ 6,000 เมื่อเดบิตทุนขอคอก็ไปเครดิตเงินลงทุน ตรงกันข้าม แล้วก็เดบิตซื้อ 6,000 เสร็จแล้วก็คิดดอกเบี้ยให้กับผู้ร่วมค้า 12% ต่อปีเขาเอาเงินมาลงทุนคนละ 20,000 20,000 20,000 คูณ 12% หาร 12 ก็ได้คนละ 200 ก็นั้นกิจการก็จะมีดอกเบี้ยจ่ายเกิดขึ้น 600 และใครได้มั่งเนี่ยทุนกทุนขอทุนคอคนละเท่าไหร่200 เมื่อทุนกกก็ไปเดเงินลงทุนและเครดิตดอกเบี้ยรับ เครดิตทุนขอคอก็ไปเดเงินลงทุนเคดอกเบี้ยรับเหมือนกัน ทุนคอคอก็ไปเดเงินลงทุนเคดอกเบี้ยรับเหมือนกัน200เสร็จแล้วคิดค่านายหน้าให้ก 10% ของยอดขายเธอก็เอาขาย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 มาบวกกันเนี่ยเอ้ยกี่เปอร์เซ็นต์วะ 5% อันนี้ก็แสดงว่าผิดอันนี้ต้องเป็น 5% 5% ใช่ไหมเนี่ย เธอดูโจทย์อ่ะกูเป็น5แล้ว แล้วแต่นะ 5% ได้ 68,000 คูณ 5% ได้ 3,400 เธอก็เดบิตค่านายหน้าเครดิตทุนกกเป็นคนได้ทุนเพิ่ม เมื่อเครดิตทุนกกก็ไปเดเงินลงทุนเครดิตรายได้ค่านายหน้า 3,400 เสร็จแล้วเธอก็ปิดเนี่ยปิดรายได้ปิดค่าใช้จ่ายอ่ะขายเธอก็เอาขายมาบวกกันขายรายได้มันอยู่เครดิตใช่ไหม นี่ 30,000 นี่ส่วนลดรับ 1,000 จำไว้เลยนะ 30,000 กับเนี่ย 38,000 ก็เป็น 68,000 ขายก็เป็น 68,000 ส่วนลดรับ 1,000 ก็เป็น 69,000 เสร็จแล้วก็ปิดค่าใช้จ่ายเป็นยูเดปิดเคเข้ากำไรขาดทุน อันนี้ไม่มีสินค้าเหลือเพราะคนนี้รับโอนไปแล้ว ใช่ไหมเนี่ยการร่วมค้าสิ้นสุดไม่มีสินค้าเหลือ เสร็จแล้วก็มาดูค่าใช้จ่าย ซื้อ 30,000 เอาแต่ละตัวก็ได้ซื้ออีก 20,000 ก็เป็น 50,000 ซื้อ 50,000 ซื้อ 50,000 แล้วอันนี้ออก ซื้อออกทางด้านเครดิตอยู่ไหนวะครูจำได้วิบๆนี่ 6,000 50,000 ลบ 6,000 จะเหลือเท่าไหร่ 44,000 อ่ะแต่ก็ซื้อมาใส่ 44,000 มาดูตัวค่าใช้จ่ายตัวต่อไปไล่แต่ละตัว ค่าขนเข้า 3,000 ค่าโฆษณา 1,500 นี่ค่าขนเข้าอีก 1,500 3,000 กับ 1,500 ก็เป็น 4,500 ใช่ไหมค่าขนเข้า 4,500 ค่าโฆษณา 1,500 ได้3ตัวแล้วนะ ค่าโฆษณา 1,500 ค่าใช้จ่ายในการขาย 2,500 ค่าขนเข้าซื้อนี่ครูไปแล้ว 2,500 นี่ศูนย์ 3,000 นี่ ค่าใช้จ่ายในการขาย 2,500 ส่วนรายจ่าย 2,500 นี่ศูนย์ 3,000 ถึงนี่ศูนย์แล้วนะ นี่ศูนย์ 3,000 แล้วก็นี่ค่าใช้จ่ายเบ็ดเตล็ด 1,200 ค่าขนออก 1,800 1,200 1,800 ดอกเบี้ยจ่าย 600 1,200 1,800 นี่ 1,200 1,800 600 ค่าในหน้า 3,400 เอาทั้งหมดนี้ทำไมการบวกกันได้ 65,000 เอา 69 กับ 65 ทำไมการลบกันเป็นกำไร 4,000 อยู่ทางด้านเครดิต เพราะฉะนั้นก็มาปิดทางด้านเดบิต 4,000 แบ่ง 4 2 2 เนี่ย ก็เป็น 6 ใช่ไหม 4 2 2 4 2 2 เป็นเท่าไหร่วะ 8 4 2 2 เนี่ยอุ้ย 4 3 3 เป็น 10 เป็น 10 เอา 10 หาร 4 3 3 เป็น 10 เอา 4,000 หาร 10 4,000 หาร 10 ส่วนหนึ่งก็คือ 400 4 3 12 เนี่ย 4 4 16 ก็ทุนกทุนขอทุนคอแต่ละคนก็จะได้ทุนเท่านี้ตามที่เราหารได้ เมื่อทุนกกก็ต้องไปเดเงินลงทุนด้วยยอดที่ตัวเองได้ 1,600 ก็คือกำไร เครดิตทุนคคก็ไปต้องไปเดเงินลงทุน เคกำไร 1,200 เครดิตทุนคคก็ไปเดเงินลงทุนเครดิตกำไร 1,200 อ่ะเสร็จแล้วเธอก็ต้องหาว่าแต่ละคนมีทุนเหลือเท่าไหร่เธอก็เอาทุนกเนี่ยเอากเนี่ยทุนก เนี่ยทุนก 20,000 นะ ทุนก ทุนกอีก 2,000 เป็น 22,000 อันนี้อีก200ก็เป็น 22,200 นี่อีก 3,400 บวกเข้าไปสิ ครูเก็บเครื่องคิดเลขแล้ว แล้วก็ นี่อีก 1,600 ก็จะได้เท่านี้ 27,200 ไปคิดเอา เสร็จแล้วก็ทุนขอ มันเหลือเคเธอก็ต้องจ่ายให้เขาทางด้านเด ขอ 20,000 ขอ 20,000 ขอ 20,000 ลบออก 6,000 ก็จะเหลือ 14,000 ลบ200ก็บวก 14,200 14,200 บวกกับอีกนี่ 14,000 ก็เป็น 15,000 แปะ 15,400 นี่ไง ใช่ป่ะอย่างเงี้ย ทุนคอเธอก็ทุนคอเนี่ยที่อยู่เครดิตบวกและที่อยู่เดบิตลบ มันก็จะได้ยอดเหลือเท่านี้แล้วก็เครดิตเงินสดด้วย3ตัวนี้ทำไมกันบวกกันถ้าเธอจะเช็คว่าถูกไหมเธอก็เอาเงินสดที่อยู่ DK เนี่ยทำไมกันลบกันมันก็จะเท่ากับเงินที่เราจ่ายให้เขาอะเนี่ยเอาเงินสดเดบิตบวกกัน แล้วเงินสดเครดิตนี่บวกกันแล้วจับมาลบกันมันจะต้องเท่ากับเงินที่เราจ่ายให้เขาคือเท่าไหร่63200เนี่ย นะแต่นี้ครูบอกว่าถ้าเธอไม่ดูจากทุนกทุนคทุนคเธอก็มาดูที่เงินลงทุนเนี้ย มันจะเห็นชัดๆมันไม่เยอะไงเนี่ยเธอก็เอาเงินลงทุนเนี่ยเดบิตบวก เนี่ยเดบิตนี้ก็บวกนี่เดบิตนี้ก็บวกนี่เดบิตนี้ก็บวกนี่เดบิตนี้ก็บวกนะมันก็จะได้2เนี่ย เท่ากับอย่างเงี้ยหาจากทุนก็ได้หาจากเงินลงทุนก็ได้ค่าเท่ากันเธอก็จ่ายคืนทุนไปใช่ป่ะทุนกทุนกทุนคเครดิตเงินสดเมื่อเดบิตทุนกกก็ไปเครดิตเงินลงทุน แล้วก็เดเงินได้เงินกลับมาเนี่ยทุนคคก็ไปเคเงินลงทุนและเดบิตเงินสด คทุนคเด คก็ไปเดเคเงินลงทุนและเดเงินสดเนี่ยพอเธอบันทึกเสร็จเนี่ยผ่านไปแยกประเภทแต่ละบัญชีก็จะทำไมกันหมดเท่ากันไม่มียอดเหลือเนี่ยทุนกก็เท่า ทุนขอเดเคทำไมกันเท่ากันทุนคอเดเคเท่ากันทุกบัญชีก็จะไม่มียอดเหลือ เนี่ยการร่วมค้าสิ้นสุดก็มีแค่นี้